กระบะแคบยกสูงหล่อๆมาอีกแล้วนะครับ นี่กับเจ้า Ford Ranger สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล เอส เกียร์ธรรมดานะ เป็นตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เป็นปี สิบแปดจุดสิบเก้า แล้วก็บอกเลยว่าสภาพใสๆ เนียนๆ clean clean นะครับ นี่ล้อแม็กแอบอยากอวดเลยเพราะว่าผมใส่เป็นตัว Raptor แท้มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ชุดแต่งเนี่ยเหมือนเดิมนะต้นตาลจัดให้รอบคันด้วยนะครับอ่ะมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านี่จมูกนะครับ ทรงนี้ทรงกลางๆ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ พร้อมสี two-tone นะครับดำสลับขาวแบบนี้นะครับกระจังหน้าเปลี่ยนให้ใหม่เป็นสไตล์ Ford Raptor นะครับพร้อมโลโก้สีแดงด้วย ตัวกันชนตัดสีนะ เป็นสีดำเงาเข้ามาให้นะครับ เพิ่มความหล่อเนาะชุดครอบต่างๆ จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับครอบไฟหน้าครอบแก้มนะครับครอบกระจกมองข้างนะครับ มือจับเบ้ารองมือจับฝาถังฝาท้ายครบชุดเลยนะครับ และคันนี้ผมเลือกใช้สติกเกอร์นะครับ เป็นลายขี้โคลนแบบนี้นะครับนี่ก็เพิ่มความโหดเข้าไปนะครับ ราวหลังคาเดิมๆไม่มีมาให้ก็จัดให้เหมือนเดิมนะ roll bar เหล็กติดตั้งพร้อมใช้งานแบบนี้เลยกันชนท้ายก็เปลี่ยนให้ด้วยนะครับ เป็นงานเหล็กตัวออฟโรดนะครับ ก็สวยๆพร้อมกันด้านข้างให้ด้วยนะ ทั้งสวยและมีประโยชน์แบบนี้นะครับ หูลากก็สีแดงนะครับ bumper ก็นี่ติดตั้งให้ใหม่ทุกคันนะครับ กระบะ liner เป็นอย่างไรนะครับ รถ cab มีการทุบมาบ้างนะครับ เห็นไหมมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ ตามการใช้งานแต่ว่าตัวลอนเนี่ยยังสวยนะ ยังไม่บุบยังไม่สลายนะครับ รุ่นนี้เดิมๆจะเป็นเบาะผ้าแต่ผมไม่ค่อยชอบนี่ได้ open tag ด้วยนะ แต่ว่าผมอัปเกรดให้แล้วเป็นเบาะหนังนะครับ ตามสไตล์ Wildtrak ปักส้มแบบนี้นะครับ เดินได้สีส้มแบบนี้ ข้างหลังเนี่ยบางโอกาสอยากจะพาลูกพาหลานไปเที่ยวก็สามารถไปได้นะครับ แต่ข้างหลังยังไม่เสียพื้นที่เพราะว่ากระบะค่อนข้างใหญ่จัดเต็มได้อยู่แล้วนะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ ก็เป็นไมล์แท้ๆนะ ไม่มีการกลับไม่มีการกอฟอร์ดเขาให้เกียร์มาค่อนข้างเยอะนะครับเขาให้มาถึง หก speed ด้วยทำให้เราเนี่ยมีอัตราทดที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ขับมันด้วยนะครับในราคาที่โอ้โหคุ้มค่าอีกแล้วนะครับ พอดีมี Raptor ที่เราซื้อมานะครับ แล้วก็เรามีการเปลี่ยนล้อไปใช่ไหมล้อเดิมเขาเก็บไว้มันโหดนะมันเป็นล้อแท้โอ้โหพอใส่แล้วสวยนะครับ เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้วพร้อมยาง all terrain ของ บี เอฟ ด้วยนะครับ มันล้อแท้อะเอออ่ะมาฟังราคาดีกว่านะครับ คันนี้เนี่ยผมเสนอขายนะให้เพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญออกรถเพียงบาทเดียวด้วยนะครับ ผ่อนสูงสุดก็ถึง เจ็ด ปีต่างหากนะ อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้เหมือนเดิม ผมมีแฟนทุกที่ทั่วประเทศนะครับ ถ้าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถก็จัดส่งให้ฟรีนะครับ ถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปี สองหมื่น กิโลนะครับ และสุดท้ายซื้อรถที่ต้นตาลต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน